สวัสดีค่ะ พบกับหมอนีน่าแม่นๆใน เดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลพฤศจิกายนที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนชาวลัคนาราศีตุลนะคะ อาจารย์จะบอกว่านะคะ ช่วงเนี้ยนะ คุณมีสถานการณ์ที่อึดอัดเบื่อหน่ายการเรื่องการงานอยากออกจากงานนะคะโดนบีบบังคับมีกฎเกณฑ์ในที่ทำงานเยอะนะคะเป็นนักเรียนก็รู้สึกจะโหอ่านหนังสือและอ่านหนังสือสอบอีกนะคะ ต้องมีงานเขียนงานอ่านงานอะไรตำราเยอะบางทีนักเรียนสอบผ่านนะคะ สอบเรียนสอบผ่าน สอบติดเอนทรานได้บางคนความรัก ช่วงนี้ต้องห่างไกลจากคนรักหรือแยกคนกันอยู่กับคนรักสักพักหนึ่งนะคะ7ไม้เท้าการงานรีบเร่งมีการเดินทางออกต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีการสูญเสียผู้ใหญ่ในบ้านหรือคนมีอายุอาจจะไปงานศพงานขาวดำอะไรก็ได้ นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ท่านจะต้องเดินทางออกไปนะคะ บางคนก็ไปขายของตลาดนัดออกบูธนะคะ ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นเซลล์ก็ได้ เนี่ยบางคนก็นะคะ ทำงานเกี่ยวกับพวกการขนส่งสินค้าโดดเด่น หรือว่ารถตู้ขนส่งคนอะไรเงี้ย รถบัสอะไรเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะมีการรถเสียรถพังเกิดขึ้น เพราะว่ามันขึ้นไพ่กับ ยมทูตมาไง รถท่านอาจจะรถเสียรถ พังยางตรงยางแตกในช่วงนี้ก็ได้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางรถนิดนึงชาวลัคนาราศีตุลเนาะ จะถามว่าการเงินท่านเนี่ยนะคะ การเงินท่านนะมันน่าจะสภาพคล่องดีขึ้นนะมันจะโดดเด่นมากสำหรับพวกที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันโดดเด่นมาก แล้วก็พลังเลขศาสตร์50นะพลังเลขศาสตร์50ตัวเนี้ยส่งผลดีให้บางคนเนี่ยนะคะ การเงินเงินเดือนขึ้นจะอ่านเขียนเรียนรู้ไปสอบมันจะเหมาะมากเลยกับเลขที่ว่า คนที่ว่าไปเรียนเด็กที่เรียนอาจจะลูกท่านอาจจะมีการไปเรียนดนตรีเรียนแจ๊สเรียนอะไรของท่านเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ใครที่เป็นทำงานและข้าราชการมีโอกาสนะคะ ได้รับการสนับสนุนการเลื่อนขั้นนะคะ ให้ขึ้นตำแหน่งผู้ใหญ่เจ้านายเห็นผลงาน นะคะ พลังเลขศาสตร์53นะคะ ดวงดีมากนะคะ ชนะศัตรูคู่แข่งมากนะคะ ใครคิดจะลงทุนขยับขยายทำได้เลย พลังเลขศาสตร์32 ช่วงนี้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ก็อาจจะมีคนมาชอบมาหลงมารักท่านนะคะ มีคนแอบชอบปิ๊งปังท่านอยู่ก็ได้ พลังเลขศาสตร์76 บางทีอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับท่าน หรือท่านอาจจะต้องมานั่ง ได้คล้ายๆว่าอาจจะ มานั่งใช้หนี้แทนคนอื่นก็ได้ บางคนไปเซ็นค้ำเซ็นอะไรแล้วมาระวังนะ โดนโกง ถ้าใครปล่อยเงินปล่อยอะไรไม่ได้คืนหรอกนะคะ ก็ สุขภาพก็มันก็เหน็ดเหนื่อยด้วยนะคะทำงานบางคนเข้าโอเข้ากะเข้าโอทีอะไรไม่เป็นเวลาไม่ได้หยุดไม่ได้พักนะคะทำงานหามรุ่งหามค่ำเข้าโอตลอดนะคะ7วัน7คืนไม่ได้พักนะสุขภาพอาจจะน็อกชั่วคราวอะไรก็ได้บางเคสนะ เนี่ย ท่านมันจะมีอย่างหนึ่งนะคะสำหรับราศีตุลเนี่ยเหมือนจะได้ทุกข์ก่อนเราไม่ได้ลาภเขาเรียกว่าทุกขลาภแต่เรามาระวังนะคะ เนี่ย ระวังการเดินทางนะคะเราว่าระวังคนที่เป็นคนดำ เด็กอายุน้อยกว่าประมาณ20ปีขึ้นไปนะก็ระวังการเดินทางเด็กคนนี้มันอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเช่นนะคะ อาจจะเสียเงินเพราะเด็กก็ได้ท่านน่ะนะคะเสียเงินเพราะคนคนนี้หรือว่าอาจจะให้เงินคนลักษณะนี้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนหรือว่า บางเคสก็อาจจะต้องแบบ เราว่าระวังมีเรื่องมีราวมีปากเสียงมีเรื่องเป็นราวกับผู้ชายลักษณะผิวดำแบบนี้ก็ได้ นะหรือว่าอาจจะโดนเจ้าหนี้นะคะขูดรีดเงินโหดๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลเอาละล่ะนะไปทุกขลาภนะคะทิ้งทวนวันที่16พฤศจิกายนราศีตุลจะมีโชคมีลาภนะให้ไปเสี่ยงโชคกับผู้ชายขาวท้วมมีอายุประมาณสัก45ขึ้นไปเนี่ยนะคะบางคน นะคะก็จะทะเลาะกับแฟนแต่ว่า บางทีมันเหมือนว่าบางคนก็หมายถึงการสิ้นสุดการเลิกลากับแฟนก็ได้ชาวลัคนาราศีตุลแล้วมาพบรักใหม่ถ้าความรักใหม่อาจจะได้พบผู้ชายขาวท้วมเป็นชาวต่างชาติแต่คนนี้รวยมีทรัพย์มีเงินด้วยแต่เป็นลักษณะขาวลงทุนอ้วมเจ้าเนื้อนะคะเป็นคนรวยนะคะถ้าเสี่ยงโชคก็เสี่ยงกับคนลักษณะนี้ขาวท้วมอายุประมาณ45ปีขึ้นไปคุณจะได้โชคได้ทรัพย์ นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะมีโอกาสคนรักสวีทหวีดหวานพาท่านไปเดินทางไปต่างประเทศไปช้อปปิ้งไปซื้ออะไรแพงๆเนี่ยนะจะได้เงินก้อนใหญ่ จะได้เงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สินมรดกที่ดินหรือว่าการแบ่งที่ทางอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น นะคะให้ ท่านนะ ไปไหว้ พระนารายณ์นิดนึงคาถาเสริมดวงนะคะนะโม3จบนะคะอันนี้ก็ไปไหว้เสด็จพ่อร5ด้วยก็ดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลปิโยเทวมนุสสานังปิโยพมมามนุตตมังปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทะลิยังนะมามิหังพุทโธไปไหว้เสด็จพ่อร5นะคะ จะทำให้ท่านดวงค้าขายกิจการเจริญรุ่งเรืองไปไหว้เสด็จพ่อร5หน่อยนะคะตั้งบูชาหน่อยเหล้าไวน์ฟิสกี้ดอกกุหลาบชมพูข้าวคลุกกะปินะคะเสด็จพ่อร5ท่านชอบทองหยิบทองหยอดฝอยทองทำให้ธุรกิจการค้าท่านดีเจริญรุ่งเรืองให้ท่านไปไหว้พระปิยมหาราชนะคะ เสริมดวงทีนี้ท่านใดนะอาจารย์ขอโปรโมทนิดนึงมาอุดหนุนอาจารย์นิดนึงนะเพราะอาจารย์ทำงานการกุศลนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ สวยๆนะคะบายนีน่านะคะ ก็มีอันนี้เป็นครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กหน้าขาวนะคะ แล้วก็เป็นสบู่กูต้านะคะทำให้ผิวขาวใครอยากผิวขาวมาใช้นี่ปีโปรโมชั่นค่ะเซ็ตฝ้าสั่งซื้อเซ็ตฝ้ากระจายวันนี้แถมสบู่กูต้า2ก้อนนะคะ เป็นลิปสติกจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีแป้ง มีแป้งนะคะ มีแป้ง มี ดินสอเขียนคิ้วเขียนปากเขียนตา มีอาหารลดน้ำหนักกาแฟผิวขาว อาหารเสริมผิวขาว มีครบวงจรค่ะ เข้าไปดูได้ที่ www สวยๆ .com ภาษาไทย www สวยๆ .com ภาษาไทย หรือโทรไลน์มาที่ 0631650695 0631650695 หรือเข้าไปดูที่ Facebook นะคะ สวยๆนะคะ by Nina นะคะ ภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook แบรนด์สวยๆนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ไปเจออาจารย์ตัวเป็นๆได้ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆ Facebook อาจารย์นีน่านะคะ เข้าไปเลยนะคะ ไลฟ์สดฟรีกันทุกเดือนนะคะ แล้วก็รับของแจกด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ